โสด
ใช้ชีวิตแบบโสดเหมือนตลอดเวลาตั้งแต่หนูเด็กๆจนโตเนี่ยหนูเป็นคนที่คนจีบน้อยมากแบบนับนิ้วได้เลยอะ
หรอหรือว่าเพราะปกติเราแบบถ้าเราไม่ได้รู้จักเราก็จะไม่ยิ้มไม่อะไรอย่างนี้ไหม
เมื่อก่อนอะอาจจะมี moment แบบนั่งแล้วแบบ
แต่เขาบอกว่าตอนเด็กๆหน้าฟาด
คนเรียกว่าเด็ก
เปรต จำได้ไหมโดนดราม่าเรื่องอะไรบ้าง
อุ้ยเยอะสมัยก่อนทำอะไรกระดิกตัวนิดนึงก็เป็นเรื่อง
เป็นปัญหาตอนนี้เขาบอกว่าแก๊งเพื่อนไม่ครบแล้ว
อย่าไปมาก
ตอนงานวันเกิดอะแบบแก๊งเพื่อนๆบางคนมีงอนไหมที่ไม่ได้ชวน
อ๋อ
อันนี้คนดูอยู่คนแบบเอ้ยจะเข้าหาปันยังไงดีนะแบบว่าโสดจีบได้แล้วจีบยังไงจะต้องคบไฮโซอย่างเดียวไหมอะไรเขาก็กลัวกันว่าแบบยังไงดี
ใช่ ก็เนี่ยเพราะทุกคนคิดงี้หนูเลยไม่มีคนมาจีบไงคะ
อ้าวคุณผู้ชมมาถึงคนสวยคนนี้ก็ไม่คิดว่าจะได้สัมภาษณ์เพราะว่าจริงๆแล้วเจอแบบป๊ามากกว่าเจอลูก
ว้าย
ปันปันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวยหมดทั้งตัวเลยอะไรนะแต่มีตาปลา
สวัสดีค่ะ เฮ้ย ไม่ต้อง ไปผ่ามาสองรอบแล้วนะ
ไปผ่าตาปลามา ถอดตาปลามาแล้วสองตาวันนี้ถึงเวลาที่ต้องมาคุยกันเพราะเราไม่เห็นเท้าอยู่แล้วทำไมแล้วเราจะไปพูดถึงเท้าน้องเขาทำไม
จริงพูดทำไมคะ
เพื่อ มาเริ่มแรกเลยซานิเบาได้เบามีแฟนใหม่หรือยังคะ
ไม่มีค่ะไม่มี
อุ้ยไม่มี
ไม่มีช่วงคนหาตัวเองอยู่กับตัวเอง
เลิศมันเลิศคนเราต้องมีช่วงนี้โสดแบบบิดๆ
ใช่ อ๋อบิดเพิ่ง
พึ่ง
เกิดอ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะ
แต่ดูสดใสนะไม่ได้แบบดูแบบ
blush on วันนี้มันแบบเข้มข้นลิปสติกสีชมพูหวานแหววค่ะใช่
เอา แต่พี่ไม่เคยเห็นปันแบบเศร้าเลย moment แบบยอมแพ้ฟุบโต๊ะไม่มี
ไม่มีใครเห็นไงมี moment แบบเป็นนางเอก MV เปิดเพลงเศร้าอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
น้ำตาคลอเล็กๆอะไรอย่างงี้
มีทุกคน
แต่พอเราเจอเขาจะแบบ happy ตลอดเนาะสดใสตลอด
อ๋อใช่ใช่หนูเป็นคน energy แบบสดใสอยู่แล้ว
พุ่งตลอดเวลา
ใช่
เลิศครั้งล่าสุดคนแบบอุ้ยคนเชียร์กันเยอะเป็นความรักที่แบบผู้ใหญ่
ทำไม
เด็กแล้วมันดูน่ารักมันดูแบบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่มีอะไรมันก็คือเหมือนอยู่กันมานานมากๆเกือบ7 ปี
อิ่มตัวละโอ้ย7 ปีแล้วเหรอ
ใช่เจ็ด
หรอ
เหมือนเป็นคนที่เรารู้สึกว่าอยู่กับเรามาตั้งแต่เราเด็กมากๆจนเรามีวันนี้อะไรเงี้ยมันอยู่มาตลอดช่วงชีวิตของเรา
เราเลิกกันเพราะอะไรอ่ะ
อุ้ยเสือก
อันนี้คือตัวแทน
ตัวแทน
ไม่ก็หนูไม่ได้อยากตอบแบบดารานะคะแต่ว่ามันเข้ากันไม่ได้จริงๆใช
มันก็ต้องมี่ไลฟ์สไตล์บางอย่างที่มันพยายามปรับพยายามจูนแล้วในระยะเวลาเท่านี้แล้วมันก็ไม่ได้
ใช่ค่ะใช่ ใช่ พอถึงจุดหนึ่งมันรู้สึกว่าเอ๊ะช่วงเวลาอายุมันก็อาจจะห่างกันเยอะด้วยมันห่างกันเกือบ15 ปีอะพี่เขาก็โตกว่าเราเยอะผ่านอะไรมาก่อนเรายังเด็กเรายังแบบหุ้ยยังตื่นเต้นกับโลกอยากเจอนู่นอยากเจอนี่อยู่อยากไปแบบนี้อยากไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็อาจจะเกิดประเด็นอันนี้นิดหน่อยซึ่งไม่ได้เยอะมากแต่ส่วนใหญ่หนูรู้สึกว่ามันเป็นจุดที่แบบอาจจะเป็นมุมมองชีวิตหรือว่า stage in life ที่มันต่างกัน
แล้วหนูเสียดายไหมถ้าวันหนึ่งพอเราจะก้าวไปแบบอายุเราเพิ่มขึ้นมากกว่านี้มุมมองเราอาจจะเป็นเหมือนเขาก็ได้
มากกว่า ใช่ใช่ใช่แต่ว่าหนูรู้สึกว่าตอนนี้เราต้องอยู่กับปัจจุบันก่อนเพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเราก็จะคิดว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องไปต่อกับชีวิตแบบนี้ถูกต้องแต่เหมือนข้างในเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่
ใช่ป่ะ
ในเวลานี้ตอนนี้
มันต่อต้านอยู่เล็กๆ
หนูแบบ rebel กับตัวเองอยู่นิดนึงอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันอาจจะดีกว่า แล้วถ้าวันหนึ่งอะไรมันใช่มันเป็นคนของเราจริงๆเรา meant for each other อะไรเงี้ยมันก็คงกลับมาหรือเปล่า
อืม อืม โสด
ใช้ชีวิตแบบโสด
โสดแบบเต็มที่แล้วตอนโสดนี่คุยเยอะไหมคะ
ไม่นะน้อยน้อยมากคือหนูตั้งแต่ อะไรนี่คืออะไรคืออะไร
มึงไม่ต้องมีเสียงหลังกล้องได้มา
เขาเสี้ยมกันเขาเสี้ยมกันเหมือนตลอดเวลาตั้งแต่หนูเด็กๆจนโตเนี่ยหนูเป็นคนที่คนจีบน้อยมากแบบนับนิ้วได้เลยอะ
เออเออมีไหม หรอ
คืออาจจะด้วยความที่ว่าเราอยู่ในวงการด้วยคนก็เหมือนแบบไม่กล้าจีบ
อืม หรือว่าเพราะปกติเราแบบถ้าเราไม่ได้รู้จักเราก็จะไม่ยิ้มไม่อะไรอย่างนี้ไหมเป็นไปได้ไหมเขาเลยไม่กล้าเข้ามาไหมแบบก็จะไม่คุยไม่
ไม่ เดี๋ยวนี้ยิ้มแล้วเดี๋ยวนี้ยิ้มตลอดเวลา
นั่งหัวเหวอไปอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนอาจจะมี moment แบบนั่งแล้วแบบ หน้าปูดอะไรเงี้ยหลังๆมาเนี่ยรู้สึกเป็นคน
เออ
energy ดียิ้มตลอดเวลาจนเพื่อนบอกว่ามึงหยุดยิ้มเถอะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เออ เออเออแต่เขาบอกว่าตอนเด็กๆหน้าฟาด
คนเรียกว่าเด็ก
เปรตเขาเรียกหนูเป็นแบบนั้นจริงๆหรอ
ก็เหมือนตามกองถ่ายอะไรเงี้ยคือหนูด้วยความที่หนูทำงานตั้งแต่เด็กๆแล้วก็จะมีความแบบดื้อในแบบของเราคือหนูจะเป็นคนเด็กๆค่อนข้างแบบเอาแต่ใจถ้าร้อนหนูก็จะไม่อยากอยู่ในที่ร้อนๆหนูก็จะแบบไม่ทำเพราะหนูร้อน
อืม อืม เออ
อะไรเงี้ยแต่เราแค่เป็นคนแบบชัดเจนว่าฉันไม่ชอบความร้อนนะ
เออ
หรือว่าฉันไม่ชอบใส่เสื้อผ้าที่มันรัดๆแล้วมันอึดอัด
คันคันนู่นนี่เออ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าหนูโดนบังคับให้ใส่หนูก็จะหงุดหงิดแล้วหนูก็จะแบบหน้าเป็นตูดอะไรเงี้ยค่ะ
เหวี่ยงไหมแบบไม่เอาหนูไม่ใส่เลยอย่างนี้มีไหม
ความ ก็จะมีตอนเด็กๆก็จะมีความแบบ
ไม่อยากใส่ไม่งอแง แล้วพองอแงปุ๊บคนก็จะด่าแบบ
อืม
เฮ้ยเป็นอะไรเด็กใส่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาด่าต่อหน้าไหม
หนูว่าเขาก็พูดไปกันแล้ว
เราก็คิดว่าเขาคงด่าไม่จริงหรอกจริงๆเขาด่าจริงเออ
หรือว่าเขาอาจจะด่าจริงๆก็ได้
เออแล้วมาเปลี่ยนเมื่อไหร่ที่เราแบบเรารู้สึกว่าเอ้ยหรือว่าเรานิ่งขึ้นวะ
พอโตขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเฮ้ยการทำงานเราไม่มีอะไรได้ดั่งใจ
อืม
100% อยู่แล้วเราต้องฟังคนอื่นบ้างแล้วก็เอาความคิดคนอื่นเข้ามาในตัวเราแล้วเราก็ต้องพยายามปรับตามที่ทุกคนเห็นว่ามันโอเคเราไม่โอเคแต่ทุกคนบอกโอเคอ่ะเราจะไปไม่โอเคอยู่คนเดียวก็ไม่ได้เราก็ต้องตามเขา
อืม อืมอืม แปลว่าวงการนี้สอนเราพอสมควรเลย
พอสมควรเลยค่ะใช่
ใช่ไหมเพราะว่าเราเข้าวงการตั้งแต่เด็กอายุเท่าไหร่ปันตอนนั้น
อุ้ยโฆษณาชิ้นแรกหนูถ่ายตอนหนู4 ขวบเนาะ
เป็นกูกูก็ไม่ใส่
อนุบาลคือเด็กอนุบาลน่ะ
เอาคิดง่ายๆนะพ่อแม่เราอะชอบไปเอาไอ้กระโปรงแบบเจ้าหญิงมาให้ใส่ใช่ป่ะและไอ้ผ้าพวกนั้นมันเป็นผ้าที่คันเราก็ยังไม่อยากใส่เลยแต่โตมามันอีกเรื่องหนึ่งโตมาเราจะมีค่วามอดทนที่มากกว่า
เออ คัน ใช่ ใช อายุเริ่ม10 กว่า 14 15 16เราก็เริ่มเหมือนรู้เรื่องมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆมันไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว
อืม อืม แต่จริงๆแบบตั้งแต่เข้าวงการมาจนแบบดราม่าอะไรหลายๆอย่างพี่ว่าปันผ่านได้โคตรดีเลยจำได้ไหมโดนดราม่าเรื่องอะไรบ้าง
อุ้ยเยอะสมัยก่อนทำอะไรกระดิกต้น <laughs> ก็เป็นเรื่อง
เป็นปัญหาแล้วหนูผ่านมายังไงมันโหมันหนักหนาสาหัส
ได้ เรียกว่ามีพ่อแม่ดีด้วยครอบครัวดีด้วยแล้วก็คนรอบตัวเหมือนเขาเข้าใจเราค่ะว่าเราเป็นคนยังไง
อืม อืม อืม
คือหนูไม่ได้รู้สึกว่าหนูไม่ได้เป็นคนจิตใจไม่ดีแล้วเราเหมือนกับอาจจะยังเข้าใจโลกน้อยไปหน่อยยังไม่เข้าใจว่าวงการบันเทิงหรือว่าสังคมไทยหรืออะไรเงี้ยเขาเป็นยังไงกัน
อืม อืม อืมแล้วไม่รู้นะพี่ดีรู้สึกว่าหนูเป็นคนไม่รักษาภาพด้วยซ้ำอะเป็นคนแบบโคตรตรงก็เป็นแบบนี้ก็พูดเลยแบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าคนก็หยิบเอาคำพูดเราหรืออะไรของเราไปแบบว่าตีโจทย์ไปแล้วว่า
ใช่ อืม อืม
เราต้องเป็นคนแบบนี้แน่ๆเลยต้องเป็นแบบแก่นแรงอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
<laughs> แต่เด็กๆหนูก็เป็นเด็กที่แสบประมาณนึงนะคะหมายถึงว่าคนรอบๆตัวก็จะเรียกว่าหนูว่าอีเด็กแสบใช่ก็เลยอาจจะมีเรื่องเยอะหน่อยพ่อก็จะแบบปันไฟไหม้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมมีไหมพ่อแม่บอกว่าปันอย่าทำอย่างนี้ลูกข่าวมันไม่ละมีไหม
มีเขาก็จะพูดเขาก็จะสอนเราด้วยความที่หนูอะใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกเยอะเจอผู้คนเยอะไปไหนมาไหนเองพ่อแม่หนูไม่ได้อยู่กับหนูตลอดเวลาไม่ได้เป็นไข่ในหินที่แบบแม่จะไปกับลูกทุกที่ลูกอย่างงูนี่ไม่หนู freedom สุดๆตั้งแต่เด็กก็จะพลาดก่อนแล้วเขาก็จะค่อยติที่หลังเนี่ยแต่ว่าพอเขาติหนูก็ฟังนะหนูก็แบบโอเคทำอย่างนี้ผิดไปแล้วหนูก็ไม่ทำอีกตอนนี้ก็เบาแล้วค่ะตอนนี้
อืม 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 อ่า เออตอนนี้ไม่ค่อยมีละ บ้านรวยอันนี้ปฏิเสธไม่ได้บ้านรวย มีไหมมีแบบว่าไม่ใช้ของกองเลยเอาของตัวเองไปใช้เลยอะ
ใช่ อันนั้นคือเรื่องราวเมื่อตอนที่หนูถ่ายซีรีส์เมื่อ Hate Love เมื่อแบบ10 ปีที่แล้ว ก็เหมือนในเรื่องตอนนั้นนะตัวที่เราเล่นเนี่ยมันต้องรวย มันต้องมีกระเป๋า มีกำไล มีอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
หนูก็เอาของแม่ไปอะไรอย่างเงี้ยแม่แบบมีนาฬิกา
เออ
มีกำไล มีกระเป๋าไปให้ยืมไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ากองเขาก็เหมือนไม่อยากไปซื้อหรือไม่อยากใช้ของแบบอยากให้มันเหมือนจริงอย่างเงี้ยค่ะหนูเออเอาไปใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยนั่นเลย
เออ เออเออ เออเออ
แล้วถ้าเราไม่มีอ่ะเราเอาที่ไหนใช้
ก็ของกองไงคะทุกวันนี้หนูก็ใช้เสื้อผ้ากองทุกอย่างของกองถ่ายปกติเลยใช่
เออ เออก็ใช้ธรรมดา เออแต่แค่ว่ามันจำเป็นที่ว่าจะต้องใช้เราก็เลยแบบโอเคเราพอมี่ละเดี๋ยวเอาไปสมทบนะอย่างนี้เป็นไงรวยไหมรวยแบบไม่ต้องพูดเยอะรวยแบบเอาของไปกองไว้ตรงหน้าเลยค่ะเออ
ใช ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าหนูเป็นคนติดแฟนถ้าไม่อกหักไม่โสดเนี่ยไม่รับงานเลยจริงไหม
ค่ะ เขาบอกว่าเนี่ยใครบอก
นี่แหล่ง
มาจากไหนไม
แหล่งยุงแหล่งยุงชุมอะไรอย่างเงี้ย
่ ไม่รับตลอดค่ะรับตลอดถ้างานที่โอเคถูกใจก็รับตลอดค่ะใช่
รับเอ อไม่ได้เกี่ยว
เราไม่นอนอยู่บ้านไม่
เออเป็นคนขยัน
ก็หนูว่าหนูเป็นคน active ประมาณหนึ่งค่ะแต่ไม่ได้แบบวันอาทิตย์เบื่อนอนเปื่อยอยู่บ้านเลยหนูก็หานู่นหานี่ทำตลอดใช่
อ่า เลิศตอนนี้เขาบอกว่าแก๊งเพื่อนไม่คบแล้วหรือเราไม่คบเพื่อนหรืออะไรยังไงใครออกจากแก๊งอ่ะ
อยากไปมาก มีช่วงหนึ่งหนูอาจจะอ่อมออกจากแก๊งไปตอนนี้ comeback ค่ะ
เออเออ อ่า ช่วงโสดแล้ว comeback แล้วเออ
comeback ไปไหนก็โทรมานะคะเพื่อนๆ
เออคนไหนที่ยังไม่เข้ากลุ่มเลยตอนนี้
ไม่มีอะไรคือแก๊งลูกรังสมัยก่อนเนี่ยจะมีหนูแล้วก็พี่มายแล้วก็พี่กิฟซี่3
มี ใคร
คน
ชื่อแก๊งมาจากใครก่อน
พวกเรานี่แหละเห็นสภาพกันแล้วมันลุงลังเหลือเกินอะไรเงี้ยรู้สึกว่าพวกเราต้องลุงลังเป็นแบบ
ปกติเขาเป็นแก๊งนางฟ้าแก๊งอะไรแก๊งลุงลัง
เพื่อน เพื่อนก็จะที่เจอก็แบบมาละอีลุงลังอีลุงลัง3 ตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่มีช่วงนึงหนูอ่อมหนูก็จะหายไปแป๊บหนึ่ง
เออ ก็ไม่ไป เออเขาก็อยู่กันสองคนถูกไหม
เขาก็อยู่กันแล้วตอนนี้พี่ไมค์อ่อมตอนนี้หนูกับเจ๊กิฟ comeback สังเวียน
อ๋อ อ๋อ มารู้จักกันได้ยังไงมาเจอกันได้ยังไงสามคนนี้
อุ้ยเจอกันนานมากเลยนะคะเหมือนไปกินร้านเพื่อนนี่แหละแล้วก็บังเอิญเจอกันหนูว่าเจอพี่กีฟรู้สึกว่าพี่คนนี้เป็นคนที่น่ารักมากแล้วก็คุยกัน
ค่ะ อืม มันถูกคอ
ถูกคอมากแล้วก็แบบคล้ายๆกันวายคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืม อืมแล้วไม่ล่ะ
พี่ไม้ก็เป็นคนนึงที่หนูสนิทมานานมากๆแล้วก็คล้ายๆกันเหมือนกันมีความอ่องๆแต่เขาเป็นคนจิตใจดีเป็นคนน่ารักเป็นคนแบบรักเพื่อนอะไรเงี้ยก็สนิทกันตั้งแต่เด็ก
อืม อืมเพราะว่าเมื่อกี้สัมภาษณ์ไมค์ก็อ๋องอ๋องแบบใครด่าอะไรก็ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็อ๋องก็อ๋อง
ใช่ อ่องไหม เขาไม่รู้จริงๆถ้าเขาบอกไม่รู้คือเขาไม่รู้เขาไม่แอปนะ
ก็เล มาสนิทกัน3คนเราดึงมายมาในแก๊งนี้ด้วยใช่ไหมต่างคนต่างดึงกันมา
ใช่ใช่
ตอนงานวันเกิดอะแบบแก๊งเพื่อนๆบางคนมีงอนไหมที่ไม่ได้ชวน
อ๋อ <laughs> ล่าสุดรู้จักงานวันเกิดแบบครั้งแรกในชีวิตปกติหนูเป็นคนไม่เคยจัดงานวันเกิด
อืม อืม อืม
ไม่ชอบอยู่ในสปอต
ไม่ชวนเพื่อนไม่ชวนอะไรเลย
ไม่ชอบอยู่ในสปอตไลท์ไม่ชอบให้มีคนถือเค้กมาเป่าแต่ปีนี้เอาซะหน่อยเว้ย
อ่า อ่า
ก็เลยแบบชวนแต่ผู้หญิงก็มีแต่เพื่อนผู้หญิงมาอะไรเงี้ย
อืมคิดว่าชวนครบไหม
ก็ไม่ได้คบขนาดนั้นแต่รู้สึกว่าอยากจะชวนคนที่เหมือนมาเจอกันแล้วไม่แปลกใส่กันนะหมายถึงว่าสมมติเราชวนเพื่อนในวงการมาหรืออะไรมาเรากลัวเขามาแล้วเขาเจอเพื่อนเราแล้วเขาไม่สนิทแล้วเขาไม่รู้จะคุยอะไร
อืมอืม คือกลัวดูแลไม่ทั่วถึงแล้วก็เดี๋ย่วเขาไม่รู้จักกันเขาจะมาเกิมเกิมเขินเขินกัน
อะไรอย่างเงี้ยใช ใช่เกรงใจมากกว่าก็เลยชวนส่วนใหญ่ชวนเพื่อนนอกวงการเพื่อนที่เราสนิทที่เราเจอข้างนอกจริงๆแล้วเขามาเขาก็คุยกันเองได้
เออ อืม อืม อืมมีคนแบบท้วงไหมว่าทำไมไม่ชวนฉันเลย
ไม่มีนะคะไม่มี
เนี่ยอีฝนท้วงอยู่ อีฝนนี่ชอบสังคมดารามากสารแหน่เสือกเขาทุกที่ก็จะคิด
เสพติดดราม่าเหรอคะ
แล้วอันเนี้ยก็เลยเป็นสาเหตุที่ต้องประกาศว่าโสดทำไมประกาศในงาน
เออ
ก็เหมือนมันเพิ่งมีเรื่องมาสดๆร้อนๆแล้วเพื่อนหนูอะ
อืมไม่แต่จริงๆเพื่อนรู้อยู่แล้วถูกไหม
เพื่อนรู้ผิวผู้หญิงอะวันเกิดก็แบบอ้าวลงหน่อยลง
อืม
story หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนโสดจีบหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้นแหละแต่ก็มันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น
อ๋อ อ่า โอเค
มันเป็นใช่
อ่ะอันนี้คนดูอยู่คนแบบเอ้ยจะเข้าหาปันยังไงดีนะแบบว่าเออโสดจีบได้แล้วจีบยังไงจะต้องคบไฮโซอย่างเดียวไหมอะไรเขาก็กลัวกันเออว่าแบบยังไงดี
ก็เนี่ยเพราะทุกคนคิดงี้หนูเลยไม่มีคนมาจีบไง
ไม่จำเป็นต้องเป็นไฮโซใช่ไหม
เอาคนที่เข้ากับเราได้ค่ะคนที่อยู่ด้วยแล้ว
เออ
happy เหมือนแบบโตไปด้วยกันหนูชอบคนฉลาดแบบ มีสมองหน่อยอะ
อืมเครียดเหมือนโดนด่า
ไม่อันนี้ได้พูดจริงๆแบบชอบผู้ชายฉลาดมีสมองในเรื่องแบบการทำงานของตัวเองมี passion ของตัวเองผู้ชายที่มัน
อืมอืม อืม
hustle ตั้งแต่ทำงานมันมีเสน่ห์มาก
มีการงานที่แบบมั่นคงอ่ะอันนี้แน่นอนต้องมีอย่ามาอยู่เกาะติดกับเรานะเออหน้าตาล่ะมีสเปคไหมมี
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
type ไหม
ไม่น่าเกลียดอะเอาแบบ
ตีตี
ไม่ชอบคนตี๋ค่ะไม่ชอบคน
น่ะ
ชอบแบบแมนแมนแบบหน้าไทยๆหน่อย
เข้มเข้ม
เข้มๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ประจักษ์ อะ
เอามาทำอะไรเอามาด่าหรือเอามาอะไร
แต่ไม่ติดหมายถึงว่าไม่ได้ cap คนที่หน้าตาว่าอุ้ยต้องมีสเปคหน้าสูงเท่านี้ดิทำมาแล้วหล่อมากแต่ว่าแบบอู้แบบอะไรก็ไม่รู้ก็ไม่เอา
โอเคโอเค มึงจะเข้าลูกค้า คนศัลยกรรมได้ไหมอ่ะผมไม่หล่อมาเลยครับแต่ผมศัลยกรรมได้ไหม
อ๋อคือเขาตรงสเปคทุกอย่าง
เออ
ฉลาดทุกอย่าง
ขาดอยู่อย่างเดียวเลยได้ มากเลย
หนูต้องเข้าลูกค้าให้พี่ใช่ไหมคะได้เลยค่ะไป
น้องไม่ติดเรื่องศัลยกรรมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากศัลยกรรมอยากหล่อและตรงสเปคปันปันไปที่นี่ค่ะ นี่เธอจ๋าถ้าพูดถึงเรื่องศัลยกรรมนะต้องพูดเลยว่าซานิเองเนี่ยนะคะมีคลินิกที่อยากจะแนะนำให้กับทุกคนได้รู้จักกันแต่เชื่อเลยว่าพูดชื่อไปทุกคนรู้จักกันแน่นอนนะจ๊ะเพราะว่าที่นี่คือเอมม่าคลินิกจ้าคลินิกที่มีแต่คนใกล้ตัวซานิพูดถึงนะแล้วก็ไปใช้บริการที่นี่กันเยอะเลยเอมม่านะเขามีบริการในเรื่องการเสริมจมูกแล้วก็ทรงจมูกอย่างจมูกทรง teardrop slope ปลายพุ่งทิ้งหยดน้ำเล็กๆเนี่ยก็จะเหมาะกับคนโครงหน้าแบบสาวเอเชียที่เขาคิดค้นและออกแบบได้อย่างลงตัวเพื่อสาวไทยโดยเฉพาะนะจ๊ะและที่นี่นะต้องบอกเลยว่าคุณหมอเขาให้คำปรึกษาแล้วก็วิเคราะห์ทุกเคสด้วยคว ความใส่ใจจ้ะนอกจากจมูกที่คุณหมอทุกคนเนี่ยทำด้วยความประณีตแล้วนะ อย่างอื่นเขาก็มีไม่แพ้กันเช่น บริการศัลยกรรมอื่นๆ จะว่าเสริมคางทำตาสองชั้นทำหน้าอก จะมาทำปากกระจับได้หมด และความงามด้านผิวพรรณเขาก็มีจ้ะหัตถการฉีดหน้าใด ๆ บอกได้เลยว่าครบ แนะนำให้ไปดูรีวิวกันได้เลยนะจ๊ะ สนใจนะคะสามารถติดต่อสอบถามหรือว่าจองคิวเข้าพบคุณหมอได้ที่ไลน์จำให้ดีๆจ้ะเอมมาคลินิกหรือว่าสแกนที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยนะจ๊ะ อย่าลืมจ้ะย้ำหลายรอบเสริมจมูกให้นึกถึงเอมมาคลินิกจ้า โอเคไปทำมาแล้วนะ สมมติเขาไปทำมาแล้วหล่อมาแล้วเรา จะไปเจอยังไงอะ
จะมา
จะไปจีบยังไงมันจะเข้าหายังไง
มันก็อาจจะต้องแบบเพื่อนของเพื่อนมาเนียนๆอะไรอย่างงี้ไหมไม่ได้แบบว่าหุยปันปันดาราคนนี้ชอบมากเข้ามา attack เข้ามาขออะไรเงี้ยกลัวไม่ได้
แล้วถ้าเจอที่เที่ยวได้ไหมแต่ต้องไม่เข้ามาแบบอี
ได้ ไม่เข้าแบบน่ากลัวหมายถึงว่าอย่างน้อยแบบมีแบบ mutual friend นิดนึงรู้จักนิดนึงอะไรเงี้ยก็จะไม่ตลกอะไรเงี้ยไม่ใช่อยู่ดีๆแบบ
อ่า เออ เดินมุ่งเลย
ใครก็ไม่รู้เดินเข้ามาหนูก็แบบ
เออเออเออตอนนี้ติดไหมแก่กว่าเด็กกว่า
สัมภาษณ์นี้คือสัมภาษณ์เรื่องผู้ชายใช่ไหมคะ
เออลองดูลองดูมันต้องลองของแบบนี้
ไม่เคยลองเด็กกว่าไม่รู้ค่ะ
อ่าเจอแต่ผู้ใหญ่กว่ามาหมดเลยใช่ไหมคะเออก็อาจจะเป็นเพราะแบบด้วยการทำงานเราด้วยแล้วก็แบบมีโอกาสได้เจอแบบรุ่นโตกว่าเยอะกว่าใช่ป่ะ
เจอแต่ผู้ใหญ่กว่าใช่ คือเรียกว่าหนูไม่ได้มีโอกาสเลยตั้งแต่หนู20แล้วใช้คำนี้
หรอ
ใช่ก็หนูคบพี่เขาตั้งแต่หนู20ก็คืออยู่ปี2มหาลัยแล้วก็ยิงยาวตั้งแต่ใส่ชุดนิสิตมหาลัยอ่ะใช่ก็คืออยู่มาตั้งแต่แบบเท่าแต่จำความได้อะตั้งแต่มีเริ่มมีสติเป็นมนุษย์ขึ้นมานิดนึงก็คือพี่เขาอยู่ตรงนั้นมาตลอด
โอ้โห อืม อืม เออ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 
ใช่
มันเลยยังไม่เห็นภาพตัวเองที่แบบประสบการณ์เยอะๆเยอะๆเยอะๆถูกป่ะมันน้อยมาก
อ่ะดื่มไหม
เออสายดื่มปาร์ตี้ในช่วงชน
อ๋อดื่มนี่ดื่มอยู่แล้วปกติค่ะดื่มบ้างเป็นคน
เออ
enjoy ชีวิตกับเพื่อนๆอยู่แล้ว
เออ เออ
สวยๆอย่างนี้มีแบบขำแรกอย่างนี้มีไหม
อ๋อปกติมีอยู่แล้วไปเกาหลีกันผู้หญิงหมด 5-6 คนก็มันก็ต้องมีคนภาพตัดบ้างอะ
เออซึ่งมันเป็นเรื่องปกติซึ่งมันเป็นกูค่ะมันเป็นหนูค่ะ
คือฉันเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าหนูเนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนพ่ออะดื่มได้เยอะด้วยประเด็นไม่รู้ทำไมเหมือนกันตัวเล็กตัวเล็กแต่กินเยอะ
เออ เออ เออใช่ใช่อันนี้พี่ confirm สายเดียวกับป้าค่ะ
เหมือนพ่อใช่บางทีหนูก็ถามพ่อนะว่าทำไมพวกเราต้องกินกันเยอะขนาดนี้ด้วยพ่อว่าก็กินแล้วมันไม่เมาแล้วแม่ก็จะแบบ
อ่า เออ พ่อก็วัยรุ่น
<sighs> แล้วก็เดินไปแม่ท้อ
ท้อ
เคยดื่มกับพ่อเปล่า
เออ
โอ้ประจำค่ะประจำสมมุติว่าหนูไปเที่ยวอยู่แล้วอยู่กับเพื่อนๆเยอะโทรหาพ่อเฮ้ยพ่อป๊อปอยู่นี่มาไหมเขาก็มานะ
มาเที่ยวกับเพื่อนเราเลย
มาเลยมากับเพื่อนเลยใช่ปกติพี่สาวก็มาด้วยพี่ชายก็มาด้วยก็มี
เออ ครอบครัวเป็นครอบครัวน่ารักมากเลยนะ
หนูว่าคนน่าจะเห็นบ่อยนะแบบไปด้วยกันอะไรเงี้ยก็ปลอดภัยสุดๆ
เออ ให้เราใช้ชีวิตได้เต็มที่
คือพ่อแม่หนูไม่ได้เป็นแนวแบบห้ามทำแบบนี้นะแต่เขาจะบอกว่าแม่ว่าแบบนี้ไม่ดีนะลูกแล้วก็แม่พูดอะไรถูกเสมอเลย
อืม เออ
<laughs> แต่เราจะแบบมาเข้าใจทีหลังว่าแม่สิ่งที่แม่พูดถูกอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออก็โอเคก็เป็นชีวิตวัยรุ่นทั่วไปแต่ณตอนนี้ก็คือเปิดโอกาสเต็มที่
ก็ประมาณนึงถ้าโอเคก็โอเคแต่ถ้าไม่โอเคก็ไม่เสียเวลาก็อยู่กับเพื่อนดีกว่าอยู่กับพ่อแม่ก็มีเพื่อนก็มีอยู่กับตัวเองอยู่
อืม
มีอะไรทำเยอะแยะเลย
มีอะไรโปรโมทบ้างไหมงานการเราเร็วๆนี้ที่คนจะได้เห็น
มีตอนนี้หนูถ่ายซีรีส์อยู่
โอเค
ชื่อเรื่องมายาค่ะ
มายา
ใช่ของทาง Change เป็นเรื่องมาเกี่ยวกับแบบการแก้แค้นอะไรเงี้ยเรียกว่าเป็นบทเรื่องแรกที่เหมือนกับพลิก character มากๆเลยพลิกกระทั่งเสียงหนูอะนิ่งๆเสียงนิ่งๆพูดช้าๆคือแบบโตเป็นผู้ใหญ่คือปกติ
ในเรื่องแซ่บไหมอะ
โอ้โห คอเปียกใช่คำนี้
ว้าย
มีคนถุยน้ำลายใส่
ไม่ใช่ค่ะ ไอ้นี่บอกเลยคำเดียวคือเรื่องนี้เลยพลิกบทบาทที่เคยเห็นใสๆมาปันปันไม่ใสอีกต่อไปแล้วค่ะนี่คือเรื่องที่แซ่บเลย
ใช่
พระเอกใครอะ
ใช่โตขึ้นเล่นกับพี่สน
โอ้โห
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นก็รอติดตามกันแต่จริงๆแล้วจะบอกว่าเป็นปันปันเวอร์ชั่นที่โตขึ้น
ใช่ อืม
มากๆแล้วก็เป็นเวอร์ชั่นที่ไม่แสบเท่าเดิมแล้วแต่ว่าแสบจ้า
อืม
เอาเดี๋ยวขอบคุณปันปันด้วยค่ะ
แต่ว่า สนุกสนานเหมือนเดิมนะคะ
รอติดตามรอติดตาม
ตบนอกแก๊งตบนอกแก๊ง
ไม่เคยเลยไม่เคยมีปัญหากับใครเลย
เขาจะมีปัญหาเขาอ้องค่ะ กำลังจะไปมีปัญหาก็ไม่รู้เรื่องอีกแล้ว
ไม่มีไม่หนูไม่เคยมีปัญหากับใครไม่มีใครจะมาทะเลาะกับหนูด้วยเพราะหนูไม่มีอะไรไปไหนหนูก็
เบอร์หนูก็เบอร์แล้วหนูก็เบอร์
อะไรอะไรอย่างเงี้ย
อย่าลืมนะคะดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง One Playground ตรงนี้และดูคลิปอื่นได้ตรงนู้น วันนี้ลูกศรขาวขาวค่ะ ลูกศรดีค่ะ